สวัสดีครับ<ม>นะสวัสดีเอฟซีตองไปเทยกับผมนะครับนะมานี่พามาเบิงนะครับนะสาวน้อยนะครับนะยุคของของพี่น้อยนะตัวนี้เป็นงัวที่สายเลือดดีามากๆเลยนะฮะเป็นเพจเมียนะครับนะเพจเมียนะครับ,นะนะรบนะตัวนี้เป็นลูกของเจ้าอะไรนะเจ้ารักเจ้าสันพี่น้อยเจ้ารักเจ้ารักนะครับนะตัวนี้เป็นลูกของเจ้ารักนะครับไายจัมปาบิ๊กซีนะแมเป็นไายจัมปาบวกบิ๊กซีนะครับนะนะ อ้พี่น้องครับนะตัวนี้นะเบิ้งส่งครับนะออกมาสายเลือดดีครับนะสายเลือดดีมากๆเลยเจา้าลักพายยำปลาบูบิกซีนะครับนะนี่นะใบดีนะฮะใบหลายโบดลึกนะครับนะกี่เดือนพี่น้อยตัวนี้ถึงสองเดือนประมาณอยู่มาณสองเดือนอ,อย่างนี้ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงเก,กือบเกือบสองเดือนแล้วมั้งนะครับพี่น้อยลุกขึ้นได้ไหมนะตัวนี้ถ้าลุกขึ้นน,นี่มิเสนเลยเพราะว่านะครับเขาเป็นม้วนที่นะครับตัวยาวนะครับนะ คนพี่น้องครับนะเหยียดเ,เหยียดนะ <laughs> หลังนี่เป็นหล่องเลยนะฮะหลังนี่เป็นหล่องเลยนะครับนะคนพี่น้องครับเงานะครับ <c oughs> เหยือ่อชิงนิ่งเลยนะครับย้อนแสงค่ะมุ้งนี่นะครับนะมันจะย้อนย้อนแสงแค่น,น่อยนะกับใแยงย้อนจะน้อยย้อนหลายเตือไปเลยนะนาการโตดีฮะยืนสวยมากมากเลยนะชูฟาร,ร์มของเสียหน่อยนะครับนะอำเภอมืองเล็กนะจังหวัดสาระบุรีนะฮะ สายเลือดดีครับสายเลือดดีบางๆเลยยืนสวยฮะการโตดีฮะเบึ้งครับหลังเป็นกระดานเลยหลังเป็นกระดานเลยนีย่ยูนี่เป็นนะอาณาจักรนะงอหูอดูบาซินนะครับนะพึ่งจริงเรียงมาตโดนนะครับนะพึ่งมาออกซื้อปีนี้แหละนะครับนะพึ่งอมาออกซื้อปีนี้แหละสะวยงามสายเลือดดีนะี่น้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อยถ้าใครมีอยากเข้ามาเยี่ยมชมตัวจริงมีเบอร์ติดต่อไหมฮะศูนย์แปดสามครับห้าห้าห้าสี่สี่ห้าหกอีกครั้งนึงครับ0ูนย์แปดสามครับห้าห้าห้าสี่สี่ห้าหกอยู่ที่ไหนนะฮะที่กาศซับน้อยเหนือครับนะฮะตำบลลำพญากลางมวกเหล็กสระบุรีตอนนี้เปิดให้เข้าชมละตอนนี้เปิดแล้วนะฮะพี่น้องครับนะเบื้งครับนะฮอยู่นี่นะฮะหลายคนนะฮะอาจจะเห็นแล้วนะเป็นอาณาจักรนะอยู่นี่นะครับ มันจะโตเนี่ยแม่หลักกันนะฮะยิงดอกยิงไงน่หนาๆนะครับน่ะมีลูกสั้นนะฮะมีลูกบอยนะครับนะเนี่ยครับน่ะอาณาจักรนี่นะครับนี่แค่บางส่วนนะครับน่ะแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับน่ะอีกฝั่งทางพุ่นแห้งหลายน่ะอีกฝั่งหนึ่งทางพุ่นนะฮะแห้งหลายเลยน่ะนี่ลูกเกิดใหม่นะครับน่ะหนาติดตามน่ะตัวนี้นหนาติดตามน่ะโอ้ แม่เขาอยู่ใกล้ๆก,กันะตัวนั้นนะแม่เขาน,ะนอนอยู่แหละครับนะตอน,นีงัว่าไม่เกิดไม่หลายนะครับโอเคครับพี่น้องครับนะพบกันในคลิปต่อไปนะครับในสรับุนีสวัสดีครับ